และแล้วข่าวนี้ก็เหมือนกับว่าจะสร้างความหวังให้กับใครอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ชอบเทคโนโลยีจากสหรัฐ และครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยบ่นด่ากันมาแล้วจากความผิดหวังในเหตุการณ์ที่สหรัฐปฏิเสธการขายเครื่องบินรบล่องหนรุ่นที่ 5 ให้แก่ไทยอย่าง F-35 Lightning II ในช่วงของปี 2022 ในวันนั้นเองเนี่ยไทยเรามีการเสนองบประมาณไว้สูงถึงกว่า 14,000 ล้านบาทไทยเลยนะครับผมกับจำนวน F-35 รุ่น A ขึ้นลงธรรมดาเลยเนี่ยจำนวนมากถึงกว่า 8 ลำแต่สหรัฐก็ปฏิเสธด้วยการเสนอเป็นเครื่องบินขับไล่ F-16 Block 70 หรือ Viper และ F-15 รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง EX มาให้แก่ไทยเราแทนนะ จนมาทุกวันนี้เนี่ยบทสรุปของไทยเราก็เป็นเลือกจากค่ายของสวีเดนอย่างกริเพนซะ ซึ่งก็ถือว่าเจอกันเยอะนะการที่สหรัฐปฏิเสธไม่ขายเครื่องบิน F-35 Lightning II ไม่ใช่แค่ไทยเท่านั้น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตุรกี นี่ก็ถึงขั้นอยู่ในโครงการสนับสนุนเงินสำหรับการพัฒนา F-35 ให้แก่สหรัฐด้วย ก็โดนดีด้วยเหมือนกัน อียิปต์อินโดนีเซีย ซึ่งปัจจุบันนี้ในอินโดนีเซียก็หันไปเอาเครื่องบินรบตัวท็อปของฝรั่งเศสแทนแล้วอย่างดัสโซลาฟาวแต่ในวันนี้เองก็เป็นปฏิกิริยาที่ดีนะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ในขณะที่มีข่าวว่ากองทัพอินเดียหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดของโลกและเป็นอันดับที่ 2 ในเอเชีย ได้กำหนดแผนเปลี่ยนแปลงอนาคตของกองทัพอากาศโดยวางแผนไว้ว่าจะสร้างฝูงบินรบเนี่ยสุดทันสมัยของประเทศขึ้นมา ซึ่งเมื่อประธานาธิบดีของสหรัฐเห็นตัวเลขในยอดของความต้องการเครื่องบินรบก็ตาลุกวาวขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐผู้ฝีปากกล้าออกมาบอกด้วยตนเองเลยว่าเขานั้นต้องการจะมอบข้อเสนอให้อินเดียด้วยการเสนอขายเครื่องบินสเตลท์สุดทันสมัยของโลกอย่าง F-35 ซึ่งการประกาศในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาอย่างมากๆนะหลังจากที่ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ทางฝั่งของรัสเซียมีการเสนอขายเครื่องบินซู 57 รุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียให้แก่อินเดียด้วยและน่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นนะครับผมนั่นคือการเสนอขายของรัสเซียให้แก่อินเดียเนี่ยสามารถนำเครื่องบินซู 57 ไปผลิตกันได้ภายในประเทศไปเลยนะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าลงทุนด้วยสุดๆโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังออกมาพูดอีกด้วยว่าเขาต้องการสร้างข้อตกลงนี้เพื่อเป็นการเพิ่มความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งกับกรุงนิวเดลีให้ได้มากที่สุดพอนับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนเริ่มต้นขึ้นอินเดียเนี่ยยังยืนอยู่ในจุดกลางนะครับผมไม่สนับสนุนฝั่งยูเครนโดยชัดเจนแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนฝั่งรัสเซียในการทำสงครามด้วยแต่อินเดียก็ยังมีการนำเข้าสั่งซื้ออาวุธและน้ำมันจากรัสเซียอย่างมหาศาลโดยเฉพาะหลังจากเกิดสงครามขึ้นอินเดียนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียสูงถึง 40% จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขานำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเพียงแค่ 1% เท่านั้นคือเรียกได้เลยว่าขึ้นมา 400 เท่าตัวจากการประเมินในช่วงของปี 2023 เรียกได้เลยว่ามาแรงแซงทางโค้งแซงหน้าอิรักและซาอุดิอาระเบียเลยด้วยซ้ำไปจากการนำเข้าน้ำมันของอินเดียและทางนี้อินเดียยังมีการดิวระบบเทคโนโลยีเพิ่มเติมจากฝั่งของรัสเซียด้วยไม่ว่าจะเป็น S-400 Triumph เครื่องบินรบซู 30 นี่เป็นการซื้ออะไหล่เข้ามาเพิ่มเติมนะและการซื้อคอลเลกชันการบำรุงรักษาจากรัสเซียโครงการสร้างเรือรบเรือดำน้ำก็ยังดำเนินการอยู่ด้วยหรือการสั่งซื้อทั้งขีปนาวุธและกระสุนปืนเพิ่มเติมจากฝั่งของประเทศรัสเซียซึ่งสำหรับคำแถลงการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เกิดขึ้นในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีของอินเดียนเรนทราโมดีเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันดีซีนะครับผมและกองทัพสหรัฐมีการจัดแสดงโชว์ F-35 ในงานระดับนานาชาติ Aero India 2025 ที่ฐานทัพอากาศทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเยลาฮันกาในเบงกาลูรู ส่วนมาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งอย่างบริษัทผู้ผลิตล็อกฮีดมาตินก็แน่นอนแหละบริษัทก็ต้องยินดีอยู่แล้วนะครับผมกับการขายส่งออกไปสู่ต่างประเทศเพราะมันจะสร้างเม็ดเงินให้กับล็อกฮีดมาตินอย่างมหาศาลเลยนะ โดยการแถลงการของบริษัทกล่าวว่าพวกเขานั้นยินดีอย่างมากๆที่สหรัฐอเมริกาเสนอขายเครื่องบิน F-35 ไปยังอินเดีย เราได้รับกำลังใจจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และพร้อมจะให้การสนับสนุนอินเดียอย่างเต็มที่ ซึ่งไม่ว่ารัฐบาลสหรัฐจะตัดสินใจยังไง เราก็จะทำงานกับพวกเขาอย่างใกล้ชิดทางนี้ มันไม่ใช่แค่การขายเครื่องบินขับไล่เท่านั้น การส่งออกอากาศยานและการถ่ายโอนเทคโนโลยี เพื่อช่วยให้กองทัพอากาศอินเดียเพิ่มโซลูชันด้านความปลอดภัยในทศวรรษที่ 21 เพื่อตอบสนองต่อความต้องการอย่างเร่งด่วนของอินเดียทางบริษัทถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่ง ซึ่งก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าคำพูดนี้เนี่ยเป็นการให้คำพูดจากฝีปากของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เท่านั้นนะครับผมการเจรจาระหว่างรัฐบาลรัฐบาลเนี่ยยังไม่มีการเริ่มต้นใดๆทั้งสิ้นรวมถึงการยื่นเรื่องต่อรัฐสภาสหรัฐด้วย ซึ่งการจะขายเครื่องบิน F-35 มันต้องผ่านการพิจารณาอย่างน้อยๆเนี่ยมากถึง 4 แหล่งหลักๆในสหรัฐนะ ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหม รัฐบาลต่อรัฐบาล และโดยเฉพาะกับการอนุมัติจากรัฐสภาคองเกรสเนี่ยคือยากที่สุดแล้ว โดยเฉพาะกับเมื่อคำนึงถึงเทคโนโลยีทางด้านการทหารที่ละเอียดอ่อนมากที่สุดอย่าง F-35 การดำเนินการของอินเดียที่ครึ่งกลางๆ เป็นพันธมิตรกับรัสเซียก็ไม่เชิงเป็นมิตรกับสหรัฐก็ไม่ได้ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับผมอย่าลืมว่าปัจจุบันนี้อินเดียมีขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศอย่างตัว S-400 อยู่ด้วยเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวกัน ที่มีอยู่ในมือของตุรกีเลยและถึงขั้นทำให้ตุรกีนั้นถูกขับออกจากโครงการ F-35 ในอดีตมาแล้ว แต่ก็อย่างว่าแหละนะ ปัจจุบันนี้ท่าทีของสหรัฐก็เหมือนจะมีการผ่อนปลนข้อตกลงกับตุรกีมากยิ่งขึ้น มีข้อแม้ว่าหากตุรกีต้องยอมสละ S-400 ซึ่งในความหมายในที่นี้คือตุรกีจะต้องไม่ใช้งาน S-400 เลยนะครับผมแม้ว่าพวกเขานั้นจะซื้อมาในราคาแพงมหาศาลก็ตาม และต้องขนย้ายการถ่ายโอน S-400 ไปอยู่ในมือของสหรัฐด้วย เพราะในตุรกีเนี่ยลืมว่าสหรัฐก็มีฐานทัพอากาศอยู่ที่ประเทศตุรกีด้วยเช่นกัน พร้อมกับหัวรบนิวเคลียร์อีกจำนวนหลายสิบลูกอยู่ที่นั่น แล้วยิ่งเป็นอินเดียหนึ่งในผู้ที่นำเข้าอาวุธรายใหญ่ที่สุดจากกรุงมอสโกมาอย่างยาวนานความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ จะยิ่งใกล้ชิดยิ่งซะมากกว่าตุรกีซะอีกนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอินเดียจะไม่ได้เป็นลูกค้าของสหรัฐที่รายใหญ่นะครับผมอินเดียก็ถือว่าอยู่ในฐานะเป็นลูกค้าที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆของสหรัฐนะโดยในยุคสมัยของรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนอินเดียเคยสั่งซื้อโดรน MQ-9 รุ่นพัฒนาสกายการ์เดียนมากถึง 31 ลำจากสหรัฐเลยนะจำนวนมหาศาลมากพร้อมกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังอย่าง Hellfire AGM-114 จำนวนมากกว่า 170 ลูก เป็นวงเงินมหาศาลกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้มีการดิวระเบิดทิ้งบอม GBU 39 จำนวนมากกว่า 310 ลูก และเครื่องบินตรวจการทางทะเลอย่าง P8 เนปจูนอีกจำนวน 6 ลำสุดยอดมากนะครับผมสำหรับคำสั่งซื้อของอินเดียเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะแต่ละรายการ อย่างเช่นเครื่องบินลำดังกล่าว มันก็มีระบบตรวจจับความผิดปกติทางแม่เหล็กไฟฟ้ามาด้วย ซึ่งนี่มันหมายความว่าเครื่องบินลำดังกล่าวของอินเดียนี้เนี่ยสามารถตามล่าเรือดำน้ำใต้ก้นมหาสมุทรลึกได้ด้วย และนอกจากนี้ยังไม่หมด อินเดียยังมีการสั่งซื้อขีปนาวุธต่อต้านรถถัง จากผลในสงครามยูเครนอย่างเจเวลีนมาด้วยนะครับผมและยานเกราะต่อสู้ติดอาวุธหนักอย่าง M Striker และในรายการ 2 อย่างหลังนี้ สหรัฐได้มีการอนุมัติให้อินเดียสามารถผลิตสร้างอาวุธของพวกเขาภายในประเทศได้ด้วย ซึ่งสิ่งที่ทำให้อินเดียร้อนแรงอย่างมากณเวลานี้ที่ทำให้หลาย ๆ ชาติ ยื่นข้อเสนอต่าง ๆ ไปถึงอินเดียนะครับผมก็เป็นเพราะว่าในเรื่องของเม็ดเงินอยู่ดีนี่แหละนะ ปัจจุบันนี้อินเดียเนี่ยมีโครงการที่จะพัฒนาเครื่องบินรบหลากหลายบทบาทเข้ามาแทนที่กองทัพอากาศเนี่ยมากถึง 114 ลำจำนวนนี้คือมหาศาลมากๆนะครับผมไม่น่าละทางฝั่งของรัสเซีย เสนอSu-57 ให้และสหรัฐก็เสนอ F-35 ให้แก่อินเดีย แม้ก่อนหน้านี้อินเดียจะเคยสั่งซื้อดัสโซราฟาวเครื่องบินรบที่ระบุว่าทันสมัยที่สุดของอินเดียไปแล้วมากกว่า 36 ลำ แต่มาในวันนี้อินเดียเองก็ประกาศอย่างแน่ชัดแล้วว่าการสั่งซื้อดัสโซราฟาวนั้น จะไม่รวมกับจำนวนเครื่องบินรบลำใหม่ของพวกเขา ที่จะประจำการอยู่ในกองทัพอากาศอีก 114 ลำนะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแบรนด์ดังจากค่ายของสหรัฐ และรัสเซียเท่านั้นนะสหรัฐ ยังมีการส่งเครื่องบิน F-15EX และ F-18 รุ่น Super Hornet เข้ามาร่วมแข่งขันด้วย ตามการรายงานข่าวจากสื่อของสหรัฐเอง ส่วนสหภาพยุโรปก็มีการส่งยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นนะครับผมและขาดไปไม่ได้เลยนะกับสวีเดน มีการส่งซับกริเพนรุ่น E และ F จำนวน 1 และ 2 ที่นั่งตามลำดับมาให้ และไม่ใช่มีแค่ของต่างประเทศเท่านั้นปัจจุบันนี้อินเดียยังมีการพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ 5 อยู่ด้วย เป็นเครื่องยนต์เดี่ยวอย่างในชื่อของ F-21 นะ โอ้โหนะครับผม F-21 เนี่ยชื่อนี้มีหลายที่มากๆนะที่เอามาตั้งชื่อกันที่เกาหลีใต้ก็ F-21 นะ ปัจจุบันนี้หากเราพูดถึง F-21 ต้องระบุประเทศกันด้วยแล้วแหละ ถึงจะเข้าใจก็ถือว่าความเคลื่อนไหวนี้ของสหรัฐในประเทศอินเดียเป็นที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผมว่าในสมัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะทุกคน